สู ปัดโธ่ แต่งตั๋ว โห เสื้อเหมาะแต๊ ไปไหนนี่
ไปงานวันเกิดไอ้จูขี้เมี่ยง วันนี้วันเกิดมัน
ก๊ะ
เออ
โอ้ ก็ไปนี่กับนี่บ่ดาย ปัดโธ่
หยัง
ก็กลิ่นน้ำหอมมันอย่างอี้ล้ำเหลือน่ะ
ดู มันต้องใส่ ไปปะคนหลาย บ่ใส่เดี๋ยวเปิ้นจะสาปเหือสาปไค เปิ้นจะว่าหื้อ
โห หอมมากนี่ ปะโถ โถ โถ ก็ไปนี่กับนี่บ่ดาย ก็ไปใส่อย่างรองเท้า ปะโถ ผ้าใบแหมซ้ำ
โห
นี่มาใส่เกิบแตะไปเหรอ
ใส่เกิบแตะ
เออ
โอ้ เกินไปก้าสู
ลุกนี่ไปนี่บ่ดาย สูจะมาอะหยังกะล้ำปะเหลือคนบ้านใต้บ้านเหนือ ฮะ จะไปมาดนักหยังล้ำเหลือ เนี่ย ใส่เกิบผ้าใบแหมซ้ำ ไป ไปใส่เกิบแตะ
โอ้ ขนาดนั้นเลยกะ
เออ นี่เอารถหยังไปนี่
รถยนต์
ก็ลุกนี่ไปนี่ เอารถเครื่องไปกา มันมีตี้จอดกาบ้านจูขี้เมี่ยงอะ
ก็รถเครื่องยางมันฮั่วอยู่หั้น จะหื้อไปได้ยังไง
ยางรถฮั่วได้มาแต่วันซืนน่ะ ยังบ่ไปแป๋ง
มีเวลา ไปหาได้ค่ายรถยนต์ไป
เดี๋ยวๆ สู สู
กะเยียะหยังแหมหม้อ
ก่อนตี้จะไป เดี๋ยวก่อน
จะหยังบ่าเดี่ยวเนี่ย
จะวัดเบาะเนี่ยก่ะ มันห่างเต้าใด มันชิดปะเต้าใดเนี่ย เนี่ย เออ จด โอ้ ไม้มีไหนเพิกปุ้นกั๋นเนี่ย เดี๋ยวก่อนเด้อ เอ๊ะ อ๋อ เรียบร้อย อ๋อ เดี๋ยว เดี๋ยว เกน้ำมัน มีเต้าใด ต้องถ่ายรูปไว้ ช่องแอร์ อันนี้ปิด อันนี้เปิด ถ่ายไป ปิ๊กมาจะไปหื้อมีกลิ่นน้ำหอมเด้อ
เอาเข้าไป ผัวก็บ่ใจ้หาหล่อ ขางผัว ขางอย่างล้ำ ขางอย่างเหลือ
คนบ่าเดี่ยวมันบ่ใจ้ต้องก๋านหล่อหรือบ่หล่อ มันต้องก๋านเร้าใจ๋ มันมีหั้นอย่างนึ่ง มันเสียงตังก้มตังย่อย เออ บ่าเดี่ยวนี้นะ เบาะเอ้ย หยังก็ได้หมดแล้วนะ หลักฐานมีนี่หมดแล้ว ทุกอย่างปิ๊กมา ต้องเหมือนเดิมนะ น้ำหอมห้ามมี เส้นผมเอย ลิปเอย ห้ามมีเด็ดขาด ทุกอย่างปิ๊กมาต้องเหมือนเดิมเนอะ
ครับผม
ถ้าบ่เหมือนเดิมระวังหื้อดี
ครับผม
แล้วแน่
ครับผม
ไปได้